ผลคูณของเลขยกกำลังแปดยกกำลัง เจ็ดสิบเก้าคูณกับหกร้อยยี่สิบห้ายกกำลังห้าสิบเจ็ดเนี่ยว่ามีกี่หลักทำอย่างไรมาดูกันนะครับ อืมจัดว่าโหดใช้ได้ แต่หลักการนะครับ หลักการของการทำข้อนี้ก็คือทำไงก็แล้วแต่นะทำอย่างไรก็แต่ถามหาจำนวนหลัก ทำให้เป็นสิบยกกำลัง n ให้ได้นะฮะเช่นสิบกำลังสองแปลว่าอะไรสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยก็จะมีอยู่เท่าไหร่ครับอยู่สองหลักถ้ามีศูนย์สองตัวนะฮะเออมันจะมีศูนย์สองตัวก็คือสองหลัก นะโอเคนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับอ๋อพยายามทำให้เป็นสิบยกกำลัง n นะครับ อ๋อแปด แปดเกิดจากอะไรครับ แปดเกิดจากแปดเกิดจากสองคูณสองเป็นสี่คูณสองอีกทีได้แปดโอเค สองคูณกันสามครั้งยกกำลังเจ็ดสิบเก้า เอ่อหกร้อยยี่สิบห้านะครับ คือห้า คูณห้ายี่สิบห้านะห้าคูณยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า ห้ากำลังสี่ ห้ากำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังห้าสิบเจ็ด สองยกกำลังอะไรเอาถ้าซ้อนกันเลขชี้กำลังซ้อนกันคูณกันนะครับเอาเจ็ดเก้าคูณกับสาม สามเก้ายี่สิบเจ็ดทดสองนะครับสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกสองก็เป็นยี่สิบสาม สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับนี่ยกกำลังเท่านี้ ต่อมาห้ายกกำลังอะไรเอาสี่คูณห้าเจ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปดทดสองนะครับสี่ห้ายี่สิบยี่สิบสองไปนะครับได้ห้ายกกำลังสองสองแปดนะครับโอเคนะครับจากนั้น เอ่อตรงนี้ ต้องทำให้เป็นเป็นเลขชี้กำลังน้อยสุดเลขชี้กำลังน้อยสุดคือตรงนี้ครับก็คือสองสองแปด ห้ายกกำลังสองสองแปดคูณกับสองยกกำลังสองสองแปดอันนี้แยกล่างนะครับ สองสองแปดเนี่ย มีสอง สองร้อยยี่สิบแปดตัว บวกอีกเท่าไหร่นะ สองสองแปดยี่สิบแปดบวกอะไรได้สามเจ็ดวะเนี่ยยี่สิบแปดบวกเก้านะครับตามสูตรนี้นะครับ A ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n ได้ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n ไปนะครับ สอง ห้าเป็นสิบยกกำลังสองสองแปดนะฮะคูณกับ ลองไปคูณดูนะฮะ <laughs> สองคูณกันเก้าครั้งนะฮะอืม สองคูณเก้าครั้งนะสองสองเป็นสี่ สี่สองเป็นแปด แปดสองสิบหก สิบหกสองสามสิบสอง นะ เอ่อกี่ครั้งแล้วเนี่ยห้าครั้งนะฮะห้าครั้งอ่ะคูณอีกสอง หกสิบสี่คูณอีกสองร้อยยี่สิบแปดคูณอีกสองเท่าไหร่ละสองร้อยห้าสิบหกคูณอีกสองได้ห้าร้อยสิบสอง สองกี่ตัวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ห้าแล้วนะหกเจ็ดแปดเก้านะครับ อ่าก็ตอบห้าร้อยสิบสอง ถามหาจำนวนหลักอันนี้รู้ว่าถ้ามันเป็นสิบยกกำลัง n เนี่ยจำนวนหลักคือสอง ร้อย ยี่สิบแปดหลักนะครับ มารวมกับอะไรครับห้าร้อยสิบสองเพราะว่าหนึ่งอ่ะหนึ่งคูณอะไรได้ตรงนั้นเนี่ย อีกสองอีกสามหลักนะครับก็เลยกลายเป็นอะไรครับสองร้อยสามสิบเอ็ด หลักนั่นเองโอเค